นะครับ ทารอบสุดท้ายแล้วนะครับ ทาสี ลงสีรอบสุดท้ายแล้ว ลงรายละเอียดนะครับ เก็บให้เนียบเลย รอบสุดท้ายแล้วนะครับ สีขาว ทา ที่ปักธงนะ เขาเรียกว่าฐานธง รอบสุดท้ายนะ เก็บความละเอียดเรียบร้อย หลังจากผ่านการทาเสร็จแล้วนำไปตากแดดมาแล้วนะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายเพิ่มความละเอียด เก็บรายละเอียดของสีนะครับ เนียบๆเลย เนียบๆเลยเด้อ เนียบๆเลยได้ รอบนี้ หาเนียบๆได้ เก็บรายละเอียดได้
อาจารย์ครับ ผสมแล้วบ่นี่ครับ
ผสมแล้ว ใช้ปักธงนะครับ หรือว่าถ้าคนไหนอยากนำไปใช้ปักใส่ไม้กวาดก็ได้นะ เป็นที่เก็บไม้กวาด เก็บสิ่งของนะ เก็บไม้กวาดตาดหรือไม้กวาดบ้านก็ได้เหมือนกัน เป็นแนวทาง เผื่อมีคนอยากทำแบบนี้นะครับ เป็นที่เก็บสำหรับไม้กวาดภายในบ้านหรือในวัด ก็เป็นแนวทางได้นะ แห้งแล้วเนาะ ตัวนั้นเนาะ
ครับ
นั่นแหละ ให้วิดละเอียดนะ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด นิ่มๆ นวลๆ นิ่มๆ นวลๆ นั่นแหละ ลงสีขาวแล้วสามารถไปทาสีทอง หรือว่าสีอื่นได้ สีมันก็จะละเอียดขึ้น จะเนียบมากขึ้น สวยงาม ดูใกล้ๆ นะครับ สังเกตดูข้างในมันจะเป็นร่องไม้นะครับ ร่องไม้สำหรับสอดนะครับ ธงครับ แต่ละช่องก็จะตรงกัน ร่องแต่ละร่องก็จะตรงกัน สำหรับท่านไหนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กดแชร์ได้นะครับ